สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนาย P.A.NAVIGATOR นะครับ ขอมานำเสนอเปรียบเทียบระหว่างจอ Android 2 รุ่น 2 ค่ายนะครับ 2 สเปคนะครับผมจากทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ เป็นแบรนด์ Sirocco รุ่น SQ9 นะครับผมและทางขวามือนะครับเป็นแบรนด์ Alpha Acoustic รุ่น Q9 นะครับผมทั้งคู่ถึงแม้ว่าจะสเปคระบุเอาไว้ว่าเป็น RAM 4 ROM 64 เท่ากันเดี๋ยวมาลองชมการประมวลผลว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นแอดมินก็จะทำการอ่านสเปคตัวจริงๆของทางฮาร์ดแวร์ของทั้ง 2 ตัว 2 รุ่นให้ลูกค้าได้รับชมก่อนนะครับ โดยจะทำการอ่านสเปคจากแอปนอกนะครับผมอาจจะเป็น CPU Z หรือ AIDA 64 หรือจะเป็น CPU X อะไรก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นแอดมินลง CPU Z เอาไว้ก็ทำการเปิดแอปแล้วก็อ่านสเปคทั้งคู่เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวขอขยับกล้องก่อนมาทางซ้ายมือก่อนนะครับ เป็นรุ่น SQ9 นะครับผมซึ่งถ้าเป็นรุ่น SQ9 เนี่ยจะชนกับรุ่นQA9 ของทาง Alpha ครับจะเป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับผมแต่ทางนี้แอดมินก็มาดูหยิบ SQ9 ขึ้นมารีวิวเทียบนะครับผมทาง SQ9 นะครับผม CPU จะเป็น Snapdragon 450 1.8 GHz เป็น 8 core นะครับ GPU นะครับผมเป็น Adreno 506 วิ่งอยู่ที่ 600 MHz นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นในฝั่งของ QA9 หรือ SQ9 นะครับผมมาในฝั่งของทางAlpha รุ่น Q9 บ้างนะครับผม CPU จะกลายมาเป็น Snapdragon นะครับ665 นะครับ วิ่งอยู่ที่ 2.02 GHz นะครับ เป็น CPU 8 core นะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับผมเป็น Adreno นะครับ 610 วิ่งที่ 950 MHz นะครับผมนะนี่ก็เป็นในส่วนของสเปคของทาง CPU ทั้ง 2 ตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ device บ้างนะครับผมนะครับ มาลองดูในฝั่งของ device บ้างนะครับนะฮะในฝั่งของทางSQ9 ก่อนนะครับ device นะครับผมนะฮะ SQ9 หรือ QA9 ก็ได้นะครับผมจะเหมือนกัน resolution อยู่ที่ 1280 x 800 พิกเซลนะครับผม RAM นะครับผมอยู่ที่ 3543 ก็คือ 4 จิกนั่นเองนะครับผม ROM เหลือให้ใช้อยู่ประมาณ 40 กว่าจิกก็คือ 64 นะครับผมนะฮะซึ่ง Screen Resolution นี้ก็คือ 1K นะครับ Screen Resolution นี้ก็คือ 1K มาในฝั่งของQ9 บ้างนะครับผม Screen Resolution คือ 2,000 คูณ 1,200 ก็คือ 2K นะครับ RAM 3631 ก็คือ 4 จิกนั่นเองนะครับผมซึ่งธรรมดาแล้วมันก็จะมาไม่เต็มอยู่แล้วเนาะนะครับลูกค้าคงทราบกันอยู่ดีนะครับส่วนของ ROM หรือ Internal Memory จะเหลือให้ใช้อยู่ประมาณเกือบ 40 จิกนะครับซึ่งก็คือ 64 นั่นเองนะครับทั้งคู่นะครับผมนะฮะจะ CPU จะเป็นตระกูลเดียวกันก็จริง แต่ว่าจะเป็น CPU คนละเบอร์และ CPU คนละ speed นะครับผม ในส่วนการ์ดจอก็คนละตัวนะครับผมนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแต่ว่าการ์ดจอและ CPU ทางฝั่ง Q9 แรงกว่าเยอะนะครับผมแรงกว่าเยอะและเส้นของจอก็คมกว่าเยอะนะครับแล้วก็ดูเฉดสีของจอนะครับผมจะเห็นว่าทางนี้จะดูคมๆกว่านะครับนี่จะออกดูสว่างสว่างขาวๆกว่านะครับผมฮะก็คือจะเป็นจอ 1K และจะเป็นจอ 2K นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมการเปรียบเทียบการ ประมวลผลได้เลยนะครับ ครับผมนะการประมวลผลการเปรียบเทียบนะครับผมทั้ง2ตัวแอดมินก็จะพยายามเลือกเอาแอปพลิเคชันที่กินทรัพยากรเยอะๆนะครับผม3อย่างไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับหรือจะเป็นแอป YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งออนไลน์อย่างทีวีออนไลน์นะครับผมมาเปรียบเทียบกันให้ดูทั้ง3ตัวนะครับผมโดยเบื้องต้นนะครับผมทางซ้ายมือก่อนนะครับเป็น Sirocco รุ่น SQ9 นะครับผมและทางขวามือเป็นQ9 นะครับผมให้จับ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับผมไม่มีแอปรันพื้นหลังเหมือนกันแล้วก็เป็น เฟิร์มแวร์ของทาง Google Map เนี่ยเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับอัปเดตแล้วทั้งคู่นะครับผมนะฮะก็จะลองทำการค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนะครับผมลองดูซิว่าการตอบสนองการประมวลผลเป็นอย่างไรแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวลองชมกันเลยนะครับ เชียงราย นะฮะก็ลูกค้าดูแล้วก็ลูกค้าก็ เอาไปเป็นข้อมูลนะครับ กดเส้นทางพร้อมกันนะครับ ต้องเลือกตำแหน่งเริ่มต้นก่อน ให้เป็นตำแหน่งเดียวกัน นะครับตำแหน่งของเรา ปั๊บ นะครับนะฮะ กดเริ่มพร้อมกัน ทีนี้กดไม่โดนถอไปมาแล้วครับ นะฮะ นะฮะลูกค้าก็เห็นชัดเนาะ นะครับผมเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองไปอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไปอีกที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวลองคนคำสั่งด้วยเสียงเหมือนกันนะครับ นราธิวาส นะฮะก็ลูกค้าดูนะครับ เลือกตำแหน่งที่เดียวกันนะครับ1 2 3ปั๊บ นะฮะกดเริ่มพร้อมกัน นะฮะก็ลูกค้าก็ วิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะฮะคือจริงๆแล้วสาเหตุที่การประมวลผลทั้ง2ตัวนี้ที่มันไม่ห่างกันเยอะหรือใกล้เคียงกันเลยเป็นเพราะสาเหตุที่ว่า
ไม่มีสัญญาณ GPS มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย
นะครับผมนะฮะ แอปพื้นฐานที่เอามา test รีวิวเนี่ย นะครับกับสเปคพวกนี้มัน over spec อยู่แล้ว หมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้ามัน over spec อยู่แล้วเวลาการประมวลผลเนี่ย มันเลยไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแอปที่ กินสเปคเยอะๆมากๆอย่างพวกเอาไปเล่นเกมหรือการตัดต่ออะไรพวกนี้ลูกค้าจะเห็นเลยว่าทางขวามือเนี่ยจะประมวลผลเร็วกว่า ทางซ้ายมือ นะครับผมแต่เนื่องจากแอปที่เราใช้บนเครื่องเสียงเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่ค่อยต่างกัน มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หมายถึงว่าการใช้ทรัพยากรนะครับเลยทำให้ทั้ง2ตัวประสิทธิภาพถือว่าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะเอาเป็นว่า แอดมินรู้สึกว่าไม่ต่างกันเลยแล้วกันเนาะนะครับในส่วนของแอป Google Map อ่ะเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของการใช้งานดู YouTube บ้างนะครับ ครับผมเดี๋ยวต่อมาแอดมินก็ลองมา test ในส่วนของแอปดู YouTube บ้างนะครับผมกับทางซ้ายมือนะครับผมเป็น Sirocco รุ่น SQ9 กับทางขวามือที่เป็นรุ่น Q9 นะครับผมอ่ะลองดูนะครับผม Wi-Fi ตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะกดพร้อมกัน 1 2 3 ปั๊บ เห็นไหมฮะ ไม่ต่างกันนะครับผมไม่ต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนคลิปดูนะครับ นะฮะลูกค้าก็ดูนะครับว่าแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ นะฮะก็เห็นว่ากดแล้วก็มาทันทีนะครับผมนะทั้ง2ตัวนะครับ ลูกค้าก็ได้รับคำตอบแล้วนะครับ ในส่วนของแอปดู YouTube ครับผมก็เดี๋ยวจะลอง test อีกสักคลิปอีกสักแอปหนึ่งนะครับเป็นแอปดู YouTube นะครับผมก็เพิ่มผิดนะเป็นแอปดูทีวีออนไลน์นะครับผมก็แอดมินใช้แอป AIS Play นะครับผมโหลดได้จาก Play Store ทั่วไปได้เลยนะครับผมก็ จาก Wi-Fi เหมือนกันแล้วก็ลองดูการตอบสนองดูซิว่าผมกดเปลี่ยนช่องแล้วเป็นอย่างไรนะครับผมนะ1 2 3ขอโทษทีครับอันนี้กดไม่พร้อมกันขอโทษทีฮะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผม นะครับเดี๋ยวลองกดเปลี่ยนช่องพร้อมกันนะครับ1 2 3ปั๊บ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ นะลองเปลี่ยนช่องนะครับ อีกทีนึงนะครับ
ชมทาง SMS
นะฮะใกล้เคียงกันนะครับขึ้นอยู่จังหวะด้วยเนาะอย่างที่แอดมินเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผม นะครับ
แรงโดยเฉพาะทาง EA นะครับผมรู้จักครับ
นะครับผมขึ้นอยู่จังหวะการ ดึง Data นะครับผมนะ
ต่อด้วยนะครับขณะเดียวกัน BBL
ก็ ลูกค้าคงได้คำตอบแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับผมนะเดี๋ยวแอดมินจะสรุปส่งท้าย
บาทครับ KTB ไม่เปลี่ยนแปลง XD 910 บาทแล้วก็ KBank
ให้ฟังนะครับผมว่า
ย่อลงไป 50 สตางค์นะฮะก็เป็น
ในความเห็นของแอดมินแล้วทั้งสองตัวเป็นอย่างไรนะครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับ ฝั่งของบริษัท
ครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามจะเป็น Sirocco รุ่นSQ9 หรือจะเป็น Alpha รุ่น TQ9 หรือจะมาเปรียบเทียบกับทาง Alpha รุ่น Q9 ทางขวาที่เป็น Snapdragon ที่แรงกว่าทั้ง2ตัวนะครับผมสาเหตุที่ประสิทธิภาพ ในการประมวลผลไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ก็แอดมินได้อธิบายไปแล้วในคลิปนะครับก็คือเนื่องจากว่าแอปพื้นฐานที่เราใช้เนี่ย เมื่อเทียบกับสเปคของเครื่องทั้ง2ตัวเนี่ย ถือว่า over spec อยู่แล้วดังนั้นพอมัน over spec แล้วประสิทธิภาพที่ออกมาจึงไม่ค่อยต่าง นะครับผมจึงไม่ค่อยต่างแต่ถ้าเกิดว่า เป็นแอปพลิเคชันที่กินทรัพยากรเยอะๆอย่างพวกการตัดต่อวิดีโอหรือเอาไปเล่นเกมอะไรพวกนี้ไอเนี่ยจะเห็นชัดเลยแต่ว่าจอ Android เราไม่ได้เอาไปใช้แบบนั้นอยู่แล้วไงฮะเลยทำให้ประสิทธิภาพจะไม่ค่อยได้ต่างแต่ว่าแน่นอนนะครับ สิ่งที่จะต่างคือ1คือเมื่อเรามาใช้งานประมวลผลเช่นการทำงานแบบ หลายฟังก์ชันหรือว่ามีแอปที่มันซ้อนอยู่เยอะๆโดยที่เราไม่ได้ปัดทิ้งอ่ะไอตัวที่ประสิทธิภาพ CPU แรงกว่าจะมีโอกาสที่จะ หน่วงหรือช้ากว่า น้อยกว่าตัว ทางด้านซ้ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบ multi 2จอหรือพวกนี้ทางขวามือก็จะประสิทธิภาพดีกว่านะครับผมหรือเวลาแบบเหมือนเราเปิดมือถือแล้วมีแอปค้างๆเยอะๆเยอะๆนะฮะถ้าเราไม่ได้เคลียร์เนี่ย นะครับทางขวามือจะมีโอกาสเกิด error ได้น้อยกว่าทางซ้ายมือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นนะครับผมทั้ง2ตัวถ้านับเฉพาะในส่วนของการประมวลผลแอปต่อแอป1ต่อ1ผมว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เนาะนะครับแต่ ถ้าเกิดว่าทำงานแบบหลายแอปพร้อมกันไอเนี่ยจะเห็นความต่างเลยนะครับผมแต่เนื่องจากจอ Android เราไม่ได้ใช้งานหนักเหมือนกับมือถือหรือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับผมดังนั้น ส่วนตัวของแอดมินก็คือแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับผมว่าจะเป็น CPU ตัวนี้หรือจะเป็น CPU ตัวนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันทั้ง2ตัวถึงแม้ว่าจะเป็นก็คือใช้ CPU Snapdragon เหมือนกันแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ซีรีส์ ของ CPU เนาะนะครับแต่ว่าแรมรอมเท่ากันนะครับผมนะหน้าจอต่างกันความละเอียดต่างกันนะครับตัวนี้เป็น 1K ตัวนี้เป็น 2K นะครับผมนะก็ คือดีทั้งคู่แล้วกันนะครับแต่ทางขวามือเนี่ยของร้านแอดมินจะมีประกัน2ปีนะครับผมถ้าเป็นตระกูล Q ของทาง Alpha แต่ถ้าทางซ้ายมือถ้าเป็นของ Sirocco ไม่ว่าจะเป็น SQ9 หรือว่าจะเป็น Alpha รุ่นQA9 ก็ตามจะ warranty อยู่ที่1ปี นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้แอดมินก็เหมือนเดิมนะครับแอดมินจะให้ลูกค้า ตัดสินใจเลือกตัวเองว่าอยากได้รุ่นไหนไม่ฟันธงว่าชอบตัวไหนแต่อยู่ที่ลูกค้างบประมาณดีกว่าครับว่าอยากได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นเพราะทั้งคู่ประสิทธิภาพในการใช้งานทั่วไปพื้นฐานใกล้เคียงกันเลยครับ นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยสำหรับลูกค้าเอาไว้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจว่าเราควรจะไปต่อที่รุ่นไหนควรจะใช้รุ่นไหนนะครับผมนะฮะลืมบอกทางขวามือนะครับรองรับในส่วนของ HDMI นะครับผมทั้งคู่ใส่ซิมโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ทางซ้ายมือไม่รองรับ HDMI นะครับผมแต่ว่า HDMI ของทางขวามือเนี่ยคือต้องเป็น option ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับผมซื้อสายเพิ่มเนาะนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมน่าจะให้ลูกค้าได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกว่าต้องการใช้รุ่นไหนนะครับผมแอดมินก็อยากให้ลูกค้า ได้ข้อคิดนิดนึงว่าให้เลือกใช้รุ่นที่เราชอบอย่าไปเผื่อเยอะเพราะว่าหากเราเผื่อเยอะบางทีเรายังไม่ทันได้ใช้เลยเดี๋ยวก็มีรุ่นใหม่ออกมาตัวเก่าที่เราเผื่อไป อ้าว ยังไม่คุ้มเลยฮะแต่อยากได้รุ่นใหม่แล้วอะไรประมาณนี้คือใช้ณปัจจุบันดีกว่าครับผมแล้วลูกค้าจะสนุกกับมันนะครับผมขอให้สนุกกับ สินค้าที่ลูกค้าเลือกนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าลูกค้าถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดติดตาม Subscribe ทาง ช่องของทาง YouTube ของทางแอดมินด้วยนะครับหรือถ้าต้องการติดต่อแอดมินก็ติดต่อสายตรงที่ 0860053945 นะครับหรือ Facebook ของร้านนะครับก็ค้น P.A. Navigator ได้เลยนะครับผมเรามีสินค้าทุกรุ่นทุกเกรดทุกสเปคให้ลูกค้าได้เลือกใช้งานแต่ว่าผมจะเน้นแต่สินค้าที่เป็นเกรดพรีเมียมเป็นสินค้าที่มีบริษัทดูแลหลังการขายเท่านั้นเราไม่เอางาน OEM มาจำหน่ายนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเอาไว้เท่านี้ด้วยกันนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับดีทั้งคู่ครับผมรับรองและ confirm